พรสามประการนะคะที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องใดนะคะ เรามาดู พลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะคะผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ โอ้ยไพ่ขุนแผนนางพิมพ์ไพ่พระศิวะ ไพ่พญาครุฑนะคะก็ ช่วงนี้นะคะคุณ ค่อนข้างจะแบกรับภาระหนักเนาะแต่ก็ยังได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างหรือว่าคู่ครองคนรักนะคะแล้วก็สถานการณ์เหมือนกับว่า มีความกดดันเหมือนนั่งอยู่บนหลังเสือค่ะแต่ตัวคุณเองเป็นคนเก่งนะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะหรือยามคับขันอะไรก็แล้วแต่ คุณก็สามารถ พลิกแพลงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือว่าผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้ค่ะแล้วหลักๆเลยค่ะจะเป็นคุณที่คอยโอบอุ้มช่วยเหลือคนรอบข้างคนที่คุณรักนะคะ พรสามประการนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องใดนะคะ ข้อแรก พรสามประการข้อแรกนะคะ ไพ่พระพายไพ่เทพพระอาทิตย์ ไพ่กุมารทอง ในเรื่องของการสื่อสารเนาะหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางการทำธุรกิจหรือใครที่คิดจะบุกเบิกในเรื่องของการตลาดออนไลน์การค้าการขายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะประสบความสำเร็จการเจรจาการสื่อสารการประสานงานการเป็นนายหน้าการค้าการขายรวมถึงการบุกเบิกทำธุรกิจส่วนตัว การบุกเบิกงานออนไลน์ การทำธุรกิจงานบริการต่างๆจะประสบความสำเร็จนะคะพรข้อแรก มันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกอึดอัดกดดันนะคะแต่ว่ามีการวางแผนไว้แล้วนะอ่าแล้วก็ ถ้าที่ผ่านมาเนาะยังไม่ได้เริ่มสักทีอะรอบนี้ได้เริ่มแล้วค่ะได้เริ่มต้นแล้วแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยพรข้อที่สองนี่ไงแม่นางกวักเกี่ยวกับการค้าการขายจริงๆด้วยค่ะใครนะที่แบบว่าคิดแล้วยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะ ได้แต่คิดแล้วก็กดดันนะคะวางเฉยอยู่เนาะ มันมันถึงเวลาแล้วค่ะรอบนี้ ได้เริ่มต้นแน่แต่ชุดนี้สิ่งที่สื่อสารคือโชคลาภการค้าการขายคุณมีพรสวรรค์คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนเก่ง แล้วก็รักในเรื่องของการบริการเนาะแต่คุณต้องลงมือทำถ้าคุณคิดมากคิดเยอะปล่อยวางไม่ได้ไม่เริ่มต้นความสำเร็จมันจะล่าช้าอ่าแต่ว่าพรข้อแรก พรข้อแรกคือคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดจะเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ ข้อที่สองโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภการค้าการขายค่ะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ทำการค้าการขายเนาะมีโอกาสได้โชคลาภ ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนาะ มีโอกาสได้โชคลาภเป็นข้าวของทรัพย์สินเงินทองข้าวของถูกใจจากคู่ครองคนรักอันนี้มันเป็นดวงภาพรวมนะสาธกาจะอ่านเป็นสองข้อสำหรับข้อที่สองคือ อ มีโอกาสได้โชคลาภการค้าการขายค่ะ สองคืออแต่ว่าการโชคลาภการค้าการขายมันมาจากการลงมือทำนะถ้านิ่งถ้าวางเฉยมันก็ล่าช้าสองคือถ้าคุณไม่ได้ทำการค้าการขายมีโอกาสจะได้โชคลาภเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของถูกใจจากคู่ครองคนรักอ่าแต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะห้ามเครียดนะให้ปล่อยวางเพราะว่ามันจะไปปิดกั้นโชคลาภค่ะอืม พรข้อที่สาม ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องใดนะคะ การปรับเปลี่ยนค่ะ ไพ่พระนางสุรัสวดียังเป็นเรื่องของธุรกิจนะ ยังเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าค่ะการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ ขอดูอีกใบหนึ่งเนาะในใบสรุป ว้าวไพ่พระแม่ลักษมีค่ะทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายชุดเนี้ยโดดเด่นมากเลยนะใครที่แบบว่า มีความกดดันสูงเนาะ หรือว่าแบกรับภาระเยอะนะ แล้ววิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะชุดนี้ให้ ชุดนี้คือบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าขอเป็น สื่อโซเชียลงานออนไลน์นะอ่าก็จะลดความกดดันลงมา จะลดความกดดันลงมาโดยเฉพาะในเรื่องของนายหน้าการค้าการขาย รวมถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวขอให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆอะค่ะลองลองมาทำเกี่ยวกับอ ลองปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจดูนะคะในชุดนี้ก็คงไม่พ้น งานออนไลน์หรือการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างจากเดิมอะค่ะอ่าถ้าคุณได้คิดแล้วนะคะแล้วลงมือทำแล้วนะ ชุดนี้ไพ่เงินดีๆนะคะไพ่เงินที่แบบว่าเป็นไพ่เงินปังๆนะ ขึ้นสามใบค่ะแม่นางกวักพระแม่ลักษมีแล้วก็เทพพระอาทิตย์จะประสบความสำเร็จแต่หัวใจหลักๆคือ อะไรที่มันใหม่ๆที่มันแตกต่างจากเดิมค่ะบวกกับธุรกิจส่วนตัวรวมถึงงานออนไลน์ค่ะคุณจะประสบความสำเร็จสรุปว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินการค้าการขายการเป็นนายหน้างานออนไลน์ทุกรูปแบบนะคะสำหรับใครที่แบกรับภาระหนักมาตลอดนะหลังจากนี้คือจะจะมีที่ปรึกษาที่ดีหุ้นส่วนที่ดีคู่ค้าที่ดีหรือคู่รักที่เข้ามาช่วยส่งเสริมกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ